Joe Biden เป็นนักการเมืองชาวอเมริกัน และเป็นว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ 46 ของสหรัฐจากการชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดี พ.ศ. 2563 ในอดีตไบเดนเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 47 ระหว่าง พ.ศ. 2552 ถึง 2560 เป็นสมาชิกวุฒิสภาจากรัฐเดลาแวร์ 7 สมัยติดต่อกัน ระหว่าง พ.ศ. 2515 ถึง 2552 สังกัดพรรคเดโมแครต Joe Biden เป็นประธานาธิบดีสหรัฐที่ได้รับการเลือกตั้งควบคู่กับกาเมลา แฮร์ริส และจะเข้าสาบานรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนมกราคม 2020